สวัสดีค่ะ ชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by chaya ค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนใบเตยคัสตาร์ดคาราเมลค่ะ สูตรเค้กคัสตาร์ดเนื้อนุ่ม รสชาติหอมหวานละมุน จะทำทานเองก็ดี หรือจะทำขายก็ได้ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการทำคาราเมลก่อนค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยน้ำเปล่า จากนั้นเปิดไฟอ่อนค่ะ ปล่อยให้น้ำตาลทรายละลายไปเรื่อยๆ ระหว่างนี้ไม่ต้องคนนะคะ แต่สามารถใช้วิธีเขย่าหม้อได้ค่ะ เมื่อเราต้มไปเรื่อยๆ สีของน้ำตาลก็จะเปลี่ยนไปค่ะ ระหว่างนี้เราก็รอจนน้ำตาลทรายละลายและได้สีสวย ระวังอย่าให้สีเข้มเกินไปนะคะ ไม่งั้นคาราเมลของเราจะขมค่ะ เมื่อน้ำตาลทรายละลายและสังเกตว่าได้สีสวยแล้ว ก็ให้เราค่อยๆใส่น้ำร้อนลงไปค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟ แล้วก็นำคาราเมลที่ได้ไปหยอดใส่ถ้วยค่ะ หยอดใส่ถ้วยประมาณหนึ่งช้อนด้วยความเร็วแล้วก็กลิ้งให้ทั่วค่ะ หากคาราเมลแข็งกลิ้งไม่ได้ให้เราแก้ไขด้วยการนำถ้วยคาราเมลไปแช่ในน้ำร้อนค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเรามาทำส่วนของคัสตาร์ดค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยไข่แดงสี่ฟอง และไข่เต็มฟองสองฟองค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลาเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แนะนำให้ใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะ คัสตาร์ดจะได้ไม่คาวค่ะ เมื่อคนส่วนผสมจนเข้ากันดี เราก็จะเติมนมอุ่นลงไปค่ะ ใช้เป็นนมอุ่นนะคะ อย่าให้ร้อนจัดค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายค่ะ เสร็จแล้วนำส่วนผสมที่ได้ไปกรอง ผ่านกระชอนหรือผ้าขาวบางค่ะ เพื่อให้ได้เนื้อคัสตาร์ดที่เนียนค่ะ เสร็จแล้วพักคัสตาร์ดไว้ก่อน ต่อไปเรามาทำส่วนของเนื้อเค้กค่ะ เนื้อเค้กจะใช้เป็นสูตรชิฟฟ่อนค่ะ ชิฟฟ่อนใบเตย ก่อนอื่นก็มาทำการแยกไข่ก่อนค่ะ ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองจำนวนสามฟอง แยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกัน โดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวค่ะ จากนั้นทำส่วนผสมของไข่แดงก่อนค่ะ ใส่น้ำตาลทราย เกลือและนมสดลงไป จากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อคนจนเข้ากันดี จะใส่น้ำมันพืชลงไป ตามด้วยกลิ่นใบเตยค่ะ และสีเขียวเล็กน้อย จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ น้ำมันสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำมันคาโนล่า น้ำมันรำข้าว หรือน้ำมันมะพร้าวก็ได้ค่ะ แต่ไม่แนะนำน้ำมันปาล์มนะคะ ต่อไปก็ใส่แป้งค่ะ ร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไป ลืมบอกไปค่ะ ถ้าไม่ชอบกลิ่นใบเตย เปลี่ยนเป็นวานิลาได้นะคะ เสร็จแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วจนกระทั่งไม่เหลือเม็ดแป้ง เสร็จแล้วพักส่วนนี้ไว้ก่อน ต่อไปเรามาตีไข่ขาวค่ะ เปิดสปีดความเร็วกลาง ตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อย จากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไป ถ้าไม่มีสามารถใช้ครีมออฟทาท่าหรือน้ำส้มสายชูได้ค่ะ จากนั้นก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ โดยแบ่งใส่สามครั้งนะคะ จนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดค่ะ ใส่น้ำตาลทรายหมดแล้วเราก็ตีต่อด้วยความเร็วปานกลาง จนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวล เป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลาง เสร็จแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำประมาณ สามสิบ วิ เพื่อตัดอากาศค่ะ นำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะ โดยทยอยนำไข่ขาวมาผสม สาม ครั้งค่ะ แต่ละครั้งก็ให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือ แต่ทั้งนี้ก็ทำด้วยความเร็วนะคะ ถ้าทำช้าอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเรายุบได้ค่ะ ใส่ไข่ขาวไปจนกระทั่งไข่ขาวหมด คนตะล่อมให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็จะนำส่วนผสมที่ได้ไปหยอดใส่ถ้วยเลยค่ะ ตักคัสตาร์ดใส่ถ้วยที่เราใส่คาราเมลไว้ค่ะ แต่ละถ้วยจะใส่ประมาณ สามสิบ กรัมค่ะ เมื่อใส่คัสตาร์ดจนครบทุกถ้วยแล้วต่อไปก็ตักส่วนผสมของเค้กใส่ลงไปเลยค่ะ ตักส่วนผสมใส่ลงไปในปริมาณเกือบๆเต็มถ้วยนะคะ เมื่อตักจนครบทุกถ้วยแล้วก็ให้เราเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำร้อนค่ะ เราจะอบด้วยวิธีรองน้ำ จะใส่น้ำร้อนลงไปในถาด สูงไม่เกินหนึ่งเซนของถ้วยค่ะ เสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม จะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะ ใช้เวลาอบอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ นาที เมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกมา พักเขาไว้ให้อุ่นๆ จากนั้นนำเค้กออกมาคว่ำบนตะแกรงโดยมีถาดรอง เนื่องจากอาจจะมีน้ำคาราเมลที่ไหลออกมาค่ะ เสร็จแล้วก็รอให้เค้กเย็นแล้วก็นำไปแพ็คใส่กล่องได้เลยค่ะ แจ็คมีตัวอย่างการใส่กล่องนะคะ เป็นกล่องขนาด แปด เซน ใส่ได้กำลังพอดีเลยค่ะ ถ้าใครทำขนมขายแจ็คแนะนำเมนูนี้เลยนะคะ อร่อยน่าทาน ทำไม่ยากด้วยค่ะ แนะนำให้ทานแบบแช่เย็นนะคะ จะเพิ่มความอร่อยค่ะ ตัวเนื้อเค้กเขาจะไม่หวานมากนะคะ ในส่วนของคัสตาร์ดก็หอมหวานกำลังดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ